กรอบแนวคิด การวิจัยก็มีตัวแปรอิสระและตัวแปรตาม ตัวแปรอิสระนั้นก็ใช้หลักสวอตจุดอ่อนจุดแข็งโอกาสอุปสรรค และ หลักการบริหารจัดการสำนักปฏิบัติธรรมตามหลักสัปปาวะ
สัพพุริสธรรม
สัพพุริสธรรม7นะครับ สัพพุริสธรรม7นะครับ และก็ตัวแปรตามก็คือการพัฒนาการบริหาร ครับหลักสัปปายะ7ก็คืออาวาสสัปปายะโคจระสัปปายะอัสสะสัปปายะปุคละสัปปายะโภชนะสัปปายะอุตุสัปปายะและ อริยบทสัปปายะ
อริยปทะ
ส่วนตัวแปรตาม ก็คือ สามด้านด้วยกันนะครับคือด้านสถานที่ด้านวิทยากรและ ด้านการบริหารงานทั่วไป